หน้าเด็กหลายคนมีปัญหาแบบนี้ เวลาที่เราอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วทำไมหน้าเราถึงแก่กว่าเพื่อนในวัยเดียวกันหมอเฟิร์น หรืออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยรู้สึกว่านิดหน่อยก็ป่วยง่าย เอะอะอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยออกบ้านไปสุด เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า นิดหน่อยทำไมฉันป่วยทำไมมีน้ำมูกไหลอีกแล้วอ่ะทำไมรู้สึกว่าไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนเลย หมอเฟิร์นมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้อายุเพิ่มขึ้นเนี่ยแม้อายุจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตามนะ แต่ยังคงสุขภาพให้สมบูรณ์ ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ หมอเฟิร์นเชื่อเลย รู้เลยว่าถ้าคนที่มาฟังไลฟ์วันนี้แล้วได้รู้สามวิชามารหน้าเด็กในวันนี้นะ คุณอาจจะได้พบความลับอะไรบางอย่างที่ทำให้หมอเฟิร์นเนี่ยอายุจะสามสิบแล้ว แต่ยังหน้าดูอ่อนเยาว์ดูหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน แล้วก็สุขภาพดีแข็งแรง ใช้ชีวิตมีความสุขมาก มีพลังในทุกวันที่ตื่นมาในตอนเช้าเนาะ เรามาเริ่มข้อแรกเลยดีกว่า ถ้าคุณนำไปใช้นะ ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน ข้อแรกเนาะ ข้อแรกมันคือความจริงนะ ที่คุณจะต้องรู้ก็คือ การที่คุณจะมีหน้าเด็ก การที่คุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ย ความจริงก็คือไม่ใช่การที่เราไปศึกษาโรคภัยไข้เจ็บนะ ไม่ใช่ว่าคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรง แต่คุณไปศึกษาดูเพื่อนรอบตัวเป็นเบาหวานเป็นความดัน เขาทำพฤติกรรมอะไรอะโรคเบาหวานมีมีอาการยังไงอะเป็นแล้วเท้าจะบวมไหมเบาเลือดจะหนืดหรือเปล่า รู้สึกจะอ่อนเพลียจะไม่มีแรงหรือเปล่า หรือว่าใครที่เป็นความดันเป็นแล้วค่าเวลาไปวัดแล้วเลขตัวบนจะเกินหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ย หรือใครเป็นมะเร็งเป็นแล้วจะมีก้อนเนื้อข้างในไหม จะมีเนื้องอกไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทั้งหมดเลย จริงอยู่ที่การศึกษาโรคร้ายอาจจะจำเป็น แต่ไม่ใช่สำหรับคุณนะ มันจำเป็นเฉพาะคนที่ทำงานในสายอาชีพนี้ อย่างคนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลในสายสุขภาพเนาะ เขาจำเป็นต้องรู้บ้างบางส่วนเพื่อที่จะไปอธิบายให้คนไข้ฟังไง แต่คุณเนี่ยไม่ได้ทำงานในสายนี้ บอกเลยนะ ไม่จำเป็น แล้วข้อนี้คือหนึ่งในทริคที่อยู่ในหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กของหมอเฟิร์นเลย คือการไม่ไปศึกษาโรคร้ายใดๆทั้งสิ้น ฟังดีๆนะ สิ่งที่คุณควรจะทำมากที่สุด สำหรับการมีหน้าเด็กและสุขภาพดี แม้อายุจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม ก็คือข้อถัดไปข้อสอง คือการ หา ไอดอล เออใครเข้าใจว่าการถัดไปเนี่ยคือหาไอดอลให้พิมพ์คำว่าไอดอลมา หรือบุคคลตัวอย่างอะเป็นภาษาไทยง่ายๆเลย หาบุคคลตัวอย่างแล้วไปดูซิว่าเขาเนี่ย ใช้ชีวิตยังไง เขากินอะไร เขาออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน เขานอนวันละกี่ชั่วโมง เหมือนที่บุคคลระดับโลกคุณปู่คนเนี้ยชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะ เป็นนักลงทุนที่รวยติดอันดับต้นๆเลย เขาบอกมาเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องตกใจนะหมอเฟิร์นแปลเป็นภาษาไทยให้เลยละกันก็คือ แค่บอกผมมาว่าฮีโร่หรือไอดอลของคุณเนี่ยคือใครแล้วผมจะทำนายอนาคตให้คุณอะ ง่ายๆเลยแล้วไม่ใกล้ไม่ไกลไหนเลยประเทศไทยเราก็คุ้นชินกับคำคำนี้มานานก็คืออยู่ในมงคลสามสิบแปดประการเนาะพระพุทธเจ้ากล่าวไว้เป็นข้อแรกเลยนะคือให้คุณไม่คบคนพาลใครเข้าใจพิมพ์ว่าไม่คบคนพาลคนพาลในที่นี้ไม่ใช่คนชั่วอย่างเดียวนะโอ้ไม่ใช่คนที่นิสัยไม่ดีนะคนพาลในที่นี้ก็คือเขาแค่ไม่รู้บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ชีวิตเราแย่ลงในด้านไหนก็ตามเนาะเขาไม่ได้ตั้งใจแค่นั้นเองคนพาลคือคนไม่รู้ไม่ใช่เขาผิดหรือไม่ผิดอะไรนะเท่านั้นเองคุณแค่เปลี่ยนคนคบพูดง่ายๆคือหาไอดอลแล้วทำตามปฏิบัติตามเขาซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าก็รอบข้างรอบตัวไม่มีใครรักสุขภาพเลยหมอเฟิร์นแล้วต้องทำยังไงอะห้าคนรอบตัวแค่ถามเลิกงานเสร็จไปไหนไปชวนกันไปเที่ยวไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่พากันไปกินอาหารไม่มีประโยชน์เข้าร้านฟาสต์ฟู้ดกินพิซซ่ากินไก่ทอดอย่างเงี้ยไม่มีเลยรอบตัวแล้วจะทำยังไงหมอเฟิร์นเชื่อว่าถ้าคุณ ตัดสินใจที่จะเอาสุขภาพดีตัดสินใจที่จะหน้าเด็กหมอเฟิร์นเชื่อว่ามันจะไม่มีอุปสรรคอะไรเอาสิ่งนี้ไปจากคุณได้เพราะสมัยนี้มีสิ่งนี้สิ่งที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมีโซเชียลมีเดียไงคุณสามารถ search ใครก็ได้หมอคนไหนก็ได้ที่ดูอ่อนกว่าเยาว์ดูหน้าเด็กสามารถ search บุคคล <laughs> คนสำเร็จระดับโลกอะ search ได้หมดเลยอ่าใบไผ่บอกสวัสดีค่ะหมอมามาไม่ทันแชร์ไว้เดี๋ยวมาเรียนย้อนหลังโอเคใครอยากมาเรียนย้อนหลังก็แชร์เก็บไว้ได้เลยเนาะแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่คุณรักคุณรู้ก็ได้อะ อ่ะ คุณ search ได้เลยหรือหรือไม่ต้องเอาที่ไหนไกลดูหมอเฟิร์นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้างเผื่อคุณจะเอาไปปรับใช้บ้างเนาะอย่างหมอเฟิร์น นอนอ่ะพูดนอนตั้งแต่แรกเลยก่อนที่เราจะตื่นเช้ามาเราก็ต้องวางแผนแล้วนะว่านอนวันหนึ่งอ่ะควรนอนอย่างต่ำนะ เจ็ดชั่วโมงก็คือมากกว่าเจ็ดชั่วโมงหมอเฟิร์นก็นอนเฉลี่ยแปดถึงสิบชั่วโมงพอตื่นมาเราก็จะสดชื่นไม่ปวดหัวดูมีชีวิตชีวาตื่นมาปุ๊บทานข้าวเช้าข้าวเช้าก็ต้องมีไข่บ้างมีผักมีผลไม้แล้วก็ดื่มกาแฟดำอ่าคนรักสุขภาพเขาดื่มอะไรดื่มกาแฟดำที่เป็นออร์แกนิกอ่าถ้ารักสุขภาพจริงๆนะเพราะว่าออร์แกนิกเนี่ยขึ้นชื่อตรงที่ว่าไม่มีสารเคมีตกค้างคุณสามารถดื่มเป็นประจำสม่ำเสมอโดยที่แทบไม่ได้รับสารเคมีเลยมีน้อยมากๆเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกาแฟล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะที่ไม่มีสารตกค้างใครอยากดื่มก็ทักไปหาทีมงานได้เลยมีตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบกว่าชุดเท่านั้นเนาะขายดีมากหมอเฟิร์นก็ดื่มเกือบทุกวันเลยวันไหนที่ไม่ดื่มก็เสาร์อาทิตย์ดื่มชาเขียวแทนอย่างเงี้ยอ่ามีคน คุณไพลินบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาในตอนนี้เนาะ แล้วก็หาไอดอลเนาะ เมื่อกี้พูดถึงไหนละ ให้ไปหาในเบเบ้ก็มีเห็นไหมในโซเชียลเนี่ย คุณก็ไปดูว่าเขาออกกำลังกายยังไง เขากินอะไร เขาอยู่ยังไง อย่างหมอเฟิร์น อ่ะ เมื่อกี้พูดนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมง ตื่นมาหมอเฟิร์นก็ขอบคุณสิ่งดีๆรอบตัว เสร็จแล้วเราก็ดื่มกาแฟดำเนาะ ทานข้าวบ้างละ แล้วก็ไปอ่านหนังสือ เออลืมสคริปต์ ตื่นมาก่อนที่จะไปทานข้าวหมอเฟิร์นออกกำลังกายก่อนทุกวันวันละสิบนาที ไม่เยอะเลยนะ เห็นไหม การที่เราจะแข็งแรงแบบเนี้ย ไม่จำเป็นนะ ต้องออกกำลังกาย หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ถ้าคุณไม่มีเวลา คุณออก สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอแล้ว พอให้ได้ระบบภายในเนี่ย มันได้กระตุ้นน้ำเหลืองเวลาที่เราหายใจเข้าสูดเข้าสูดออกลึกๆเนี่ย เลือดเราจะไหลเวียนดีขึ้น เท่านั้นเอง ก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นละ ออกแค่นี้จริงๆ เพราะสูตรของหมอเฟิร์นก็คือคุมอาหาร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วออกกำลังกายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นจริงๆ อันนี้ก็คือเอาความจริงมาพูดเลย ไม่ไม่มีหรอกที่จะออกกำลังกาย เก้าสิบ แล้วคุมอาหาร สิบ แบบนี้คุณจะลดความอ้วนล้มเหลวตลอดชีวิตพูดได้เลย เพราะหลักการที่สำคัญก็คือ you are what you eat เนาะ ก็คือกินยังไงก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละเนาะ โอเค คุณยานิสาว่าคุณหมอน่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาบอกว่า ข้อสองก็คือหาไอดอลนะ ดังนั้นให้คุณเริ่มไปสำรวจตัวเองเลยนะว่ารอบข้างของฉันเนี่ยมีใครบ้าง หรือถ้าไม่มีก็เสพคนในโซเชียลก็ได้ว่าคนที่เป็นบุคคลตัวอย่างของของฉันเนี่ยเป็นใครได้บ้าง เท่านั้นเอง หรือดูจากหมอเฟิร์นก็ได้ อ่า ไม่ว่ากัน และ ก่อนที่จะผ่านข้อนี้ไปนะ ต้องบอกก่อนว่า มันมี key สำคัญอยู่สองข้อนะ ไม่ใช่หมอเฟิร์นเล่าเล่าเล่ามาแล้วไม่มี key อะไร มีกุญแจสำคัญอยู่สองอย่าง ในสองข้อ ข้อหนึ่งข้อสองที่ผ่านไปก็คือ ข้อแรกเป็น key ข้อแรกในข้อย่อยข้อสองก็คือ ถ้าคุณฟังดีๆนะ ก็คือ เปลี่ยนสภาพแวดล้อม ง่ายๆเลย ถึงแม้คุณจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะเสพสื่อในโซเชียลได้ เพราะคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้ หน้าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงหน้าจอเราที่เราเจอกันนี่แหละ ดังนั้นเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก่อน และข้อสองก็คือการตัดสินใจแน่นอน ถ้าปราศจากการตัดสินใจใดๆบนโลกใบนี้ ไม่มีทางที่คุณจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ เพราะว่าการตัดสินใจมันเหมือนเป็นการทำให้คุณเกิดแรงขับเคลื่อน ข้อแรกเลย ถ้าไม่ตัดสินใจว่าฉันไม่เอาแล้วชีวิตที่ผ่านมาที่อายุเพิ่มขึ้นแล้วจะแก่เร็ว ฉันไม่เอาแล้วที่อายุเพิ่มขึ้นแล้วจะสุขภาพแย่ลงแถมมีโรคประจำตัวคุณต้องตัดสินใจก่อนนะ อันนี้สำคัญนะ ไม่ได้พูดผ่านๆ แต่เป็นตัวที่หมอเฟิร์นเน้นมากๆ เพราะก่อนหน้านี้หมอเฟิร์นเคยเป็นคนหนึ่งที่ เป็นสิวเยอะมาก หน้าไม่ใส เป็นประจำเดือนแล้วปวดท้องมาก หลังจากนั้นที่หมอเฟิร์นอยู่ออสเตรเลียเนาะ แม้ว่าของกินจะอร่อยแค่ไหนก็ตาม นมเนยชีสอย่างเงี้ยคุณอร่อยมาก แต่จุดนั้นคือเราจะสามสิบแล้ว ถ้าเรายังทำตัวแบบนี้ต่อไป แน่นอนโรคประจำตัวตามมาแน่ เบาหวานความดันไขมันหมอเฟิร์นก็เลยไม่เอาละ ตัดสินใจเลยว่าฉันจะหน้าเด็กตลอด ฉันจะแข็งแรงตลอดชีวิต ไม่ว่าจะอายุจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม พอตัดสินใจเท่านั้นแหละ หมอเฟิร์นก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพ อ่านงานวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพแล้วมาแชร์ให้คุณต่อ พอรู้คนเดียวลืมง่าย เขาบอกว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการสอนต่อ การแบ่งปัน อ่ะ พอมาสอนคุณต่อ หมอเฟิร์นก็จำแม่นเลยทีนี้ เราก็มาปรับใช้กับตัวเองจนได้ผลลัพธ์แบบนี้ จนหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน จน ไม่ปวดท้องประจำเดือนเลย แล้วหน้าใสขึ้นเนี่ย คุณว่ามันคุ้มไหม แล้ววิธีที่หมอเฟิร์นใช้แต่ละวิธีเป็นวิธีที่คุ้มค่าและถูกมากๆ ก็คือ ไม่ต้องไปเข้าคลินิกอะวิตามินกินน้อยมากๆ ทุกวันนี้ที่หมอเฟิร์นยังทานอยู่นะ ก็คือวิตามินซีอ่ะพูดเลย ก็คือทานเช้า ห้าร้อย มิลลิกรัม เย็น ห้าร้อย มิลลิกรัมเนาะ เพราะว่า ประโยชน์ของวิตามินซีนี่เยอะมาก ก็คือมันต้านต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดหน้ามัน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้หน้าใสขึ้น แล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันเนาะ ถ้าเราทาน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากทานเป็นวิตามิน คุณแค่ทานเพื่อไม่ให้ขาดอ่ะ คุณก็ทานแค่วันละเฉลี่ยนะ ประมาณคร่าวๆแล้วกัน เก้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งคุณทานส้มสองผลก็ไม่ขาดแล้ววิตามินซี หรือทานฝรั่งหนึ่งลูก อย่างเงี้ย พริกหยวก บรอกโคลีได้เลย ไม่ต้องทานเป็นวิตามินเสริมก็ได้ ทานจากอาหารเป็นยาอย่างนี้ก็ได้ เฉพาะบางคนที่อยากได้ผลประโยชน์คุณค่าจากวิตามินซีเพิ่มก็ให้ทานเหมือนหมอเฟิร์นได้ ห้าร้อย เช้า ห้าร้อย เย็น ห้าร้อย อย่างนี้ ทำไมถึงไม่ให้ทาน หนึ่งพัน อ่ะ หลายคนอาจจะสงสัย ต้องบอกก่อนเลยว่าร่างกายของเราสามารถดูดซึมวิตามินซีแต่ละครั้งนะ ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึงไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อครั้ง นั่นก็แปลว่าถ้าคุณทาน หนึ่งพัน มิลลิกรัม คุณก็จะดูดซึมได้ไม่ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมอยู่แล้ว และที่เหลือมันไปไหน มันก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะคุณนั่นแหละ ดังนั้นหมอเฟิร์นก็เลยให้เป็น trick ว่าให้ทาน ห้าร้อย ก็พอแล้วในแต่ละครั้ง แล้วก็ดื่มน้ำตามระหว่างวัน แล้ว trick ที่ advance กว่านั้นก็คือให้ ทาน ถ้าคุณจะใช้วิตามินจากธรรมชาตินะ จำเป็นมากๆที่จะต้องเลือกให้เป็นวิตามินจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตง่ายๆก็คือที่เขียนว่า extract อะ แค่นั้นเอง หรือภาษาไทยก็เขียนว่าสกัดจากทำมาจากสตรอเบอรี่ ผลอะไรที่มีวิตามินซีเยอะเชอร์รี่ทั้งหลายอย่างเงี้ย ดูง่ายมากๆนะ เดี๋ยวเรามาข้อสามกัน ให้ trick วิตามินซีไปนิดนึงเนาะ ข้อสามสำคัญมาก เป็นข้อสุดท้ายที่อยู่ ในหัวข้อไลฟ์วันนี้เนาะ ก็คือ ถ้าปราศจากข้อนี้นะ ไม่เกิดผลใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างที่เราเรียนมาไม่มีเลย ก็คือการ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ด้วยนะ วงเล็บว่าต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ อ่ะ ใครฟังมาถึงนี้พิมพ์ว่า ตั้งเป้าหมายใหญ่ <laughs> ยาวไปไหมให้พิมพ์ว่าเลขสามมันก็ได้อะ จะได้จะได้รู้ว่า ตามหมอทันเนาะอ่า ผมทำตามคุณหมอเฟิร์นทุกอย่างค่ะขอบคุณมากๆค่ะตั้งเป้าใหญ่นะใบไผ่พิมพ์ตั้งเป้าใหญ่ทำไมมันมีเหตุผลนะไม่ใช่อยู่ๆหมอเฟิร์นบอกให้ตั้งเป้าใหญ่ก็ตั้งเป้าใหญ่จริงๆคุณเรียนรู้ในวันนี้คุณลองเอากลับไปทำก็ได้อะเพราะว่าทุกข้อที่หมอเฟิร์นเอามาสอนเอามาแบ่งปันก็คือทำเองมาหมดแล้วแล้วมัน work ก็เลยกล้าเอามาบอกต่อตั้งเป้าต้องบอกก่อนคุณอย่าไปตั้งเชียวนะว่าถ้าถ้าสมมติว่าคุณป่วยอยู่อะแล้วคุณตั้งว่าขอแค่อาการดีขึ้นก็พอละหรือว่าหายป่วยจากโรคนี้ก็พอละไม่เอานะถ้าคุณฟังหมอเฟิร์นอยู่คุณติดตามเพจหมอเฟิร์นเนี่ยตั้งไปเลยใหญ่ๆเพราะว่า trick ในข้อนี้หมอเฟิร์นก็ได้เรียนรู้จากคนสำเร็จระดับโลกเหมือนกันก็คือคนไทยอย่างอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนั่นเองเป็นวาทยากรระดับโลกเนาะเขาบอกว่าให้ตั้งเป้าใหญ่ไปเลยเพราะอะไรเพราะถึงแม้มันจะสำเร็จเพียงแค่ครึ่งเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังสำเร็จมากกว่าเป้าเล็กๆดังนั้นยกตัวอย่างหมอเฟิร์นจะให้ของหมอเฟิร์นเลยตั้งเป้าใหญ่ๆเกี่ยวกับสุขภาพดีเนาะก็คือ ฉันแข็งแรงหุ่นดีเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังตลอดชีวิตแม้อายุจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตามไม่ใช่ตั้งว่าหายจากโรคนี้ก็มีความสุขแล้วมันมันไม่ฟินเลยอะคุณถ้าจะตั้งนะตั้งไปเลยว่าเนี่ยหน้าเด็กหน้าอ่อนเยาว์แบบเนี้ยหน้าเหมือนคนอายุยี่สิบต้นๆเพิ่งเรียนจบทั้งนั้นที่เราจะสามสิบละ หน้าแบบนี้ตลอดเลยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบฉันก็ดูอ่อนเยาว์ดูแข็งแรงดูมีชีวิตชีวาดูสดชื่นกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าตลอดตั้งไปเลยแบบนี้ คุณได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คุ้มนะ คุ้มไหมอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนี่ยถึงแม้คุณจะหกสิบแล้วแต่คุณยังแข็งแรงคุ้มไหมไม่มีโรคประจำตัวคุ้มนะ ทำไมตั้งเป้าถึงสำคัญ อ่ะให้ทีอีกอย่างก็ละกันก็คือให้คุณคิดไปเลยจินตนาการไปเลยว่าไอ้ด้านเนี้ยด้านสุขภาพดีเนี่ยที่สุดของคุณแล้วคืออะไร เขียนแชร์มาได้ถ้าฉันเลือกได้อะเกิดมาทั้งทีเนี่ยสุขภาพดีถ้าจะตั้งเป้าให้ใหญ่ที่สุดของฉันอะคืออะไรเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันไงอย่างหมอเฟิร์นก็คือบุคคลที่จะอ่อนเยาว์แบบนี้ตลอดชีวิตตลอดกาลหน้าเด็กกว่าเพื่อนตลอดแข็งแรงมีพลังตลอดชีวิตอย่างเงี้ยอย่างของคุณก็อาจจะคล้ายๆกันอย่างนี้ก็ได้อะเป้าไม่มีผิดมีถูกนะแล้วแต่ที่คุณพอใจเลยว่าที่สุดคืออะไรเอาให้สุดไปเลยเพราะว่าถ้าได้เนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่ากว่าการตั้งเป้าเล็กแน่นอน ใบไผ่อะได้ฟังหนังสือเสียงของคุณหมอแล้วคีย์นี้สำคัญมากพอตั้งเป้า say no แล้ว say no กับอาหารอ้วนๆได้ง่ายขึ้นสุขภาพดีขึ้นใช่อะการตั้งเป้าหมายยกตัวอย่างให้ฟังละกันขนาดคุณจะขับรถไปเที่ยวสมมุติคุณอยู่กรุงเทพเนาะจะมาเที่ยวภาคเหนือจะมาเชียงใหม่คุณยังต้องตั้งเป้าหมายเลยว่าคุณจะไปเชียงใหม่เพราะถ้าคุณไม่ตั้งไปเชียงใหม่คุณอาจจะขับลงใต้ก็ได้อะเห็นไหมแค่ขับรถยังต้องมีเป้าหมายแล้วนับประสาอะไรกับชีวิตเราอะชีวิตทั้งชีวิตอะ คุณจะไม่ตั้งหน่อยเหรอ ด้านสุขภาพดีอ่ะ คุณก็ต้องตั้งหน่อยสิ อย่างหมอเฟิร์นไม่ได้มีแค่สุขภาพดีนะ หมอเฟิร์นตั้งทั้งความรัก การเงิน การงาน ความสัมพันธ์ ครอบครัว สุขภาพ ตั้งให้ครบทุกด้านเลย ตั้งไปเลย ตั้งเป้าใหญ่ด้วยวงเล็บ เห็นไหมว่าขนาดขับรถเรายังต้องมีเป้าหมาย ขับรถไปทำงานก็ยังมีต้องมีเป้าหมาย ต้องมี จี พี อาร์ เอส แล้วชีวิตเราอ่ะ จะไม่ให้มี จี พี อาร์ เอส หน่อยเหรอ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไมคุณต้องตั้งเป้านะ เพราะว่าคุณจะได้ไปได้ถูกทางเหมือนที่ใบไผ่บอกไง เราก็จะ say no ก็คือปฏิเสธอาหารที่ไม่ใช่ พอวันนี้อยากกินไอติม อ่า มันไม่ใช่นี่ ถ้าทานเข้าไปน้ำตาลมันเยอะที่หมอเฟิร์นบอก พอเราทานอะไรที่น้ำหวานเยอะๆ จะไปกระตุ้นให้ร่างกายอักเสบทั่วร่างกายเลยอย่างนี้ งั้นฉันไม่ทานดีกว่า ฉันไปดื่มน้ำเต้าหู้ดีกว่า หมอเฟิร์นบอกน้ำเต้าหู้มีโปรตีนเยอะช่วยทำให้คุณเนี่ย พอเราทานโปรตีนถึงโปรตีนย่อยไปเป็นกรดอะมิโน ก็ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีก อ่ะ หมอเฟิร์นบอกทานวิตามินซีโอเคไปซื้อส้มกิน ซื้อฝรั่งกินอย่างเงี้ย ดังนั้นพอเรามีเป้าหมาย พอเราโฟกัสที่เป้าหมายของเราสายตาของเราเนี่ย ก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่จำเป็นต่อการทำเป้าหมายนั้นสำเร็จนั่นเองอ่ะวันนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยสอนจบแล้วเนาะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน คร่าวๆ ใครที่อยากฟังเต็มๆฟังได้นะ ในหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กข้อแรกก็คือ ไม่ใช่การที่ไปศึกษาโรคภัยไข้เจ็บให้คุณศึกษาเลยที่สุขภาพดี ศึกษาที่การทำยังไงให้ฉันมีหน้าเด็ก ทำยังไงทานอาหารอะไรที่ทำให้คุณแข็งแรง อย่าไปศึกษาเรื่องโรคภัยยกเว้นคุณจะเป็นบุคคลที่ทำงานในโรงพยาบาลหรือคลินิกอ่ะเว้นให้แค่นั้น เพราะอะไร เดี๋ยวข้อนี้ขอขยายละกันจริงๆจะสรุปต้องบอกก่อนว่า ข้อนี้สำคัญตรงที่ว่า ถ้าการทำแบบนี้นะ ถ้าการที่ไปศึกษาโรคภัยไข้เจ็บแล้วมัน work ทำให้คนไม่ป่วย ทำให้คนสุขภาพดี ทำให้คนหน้าเด็ก ป่านนี้คงไม่มีหมอหรือพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ป่วยหรอกจริงไหม คุณเคยเห็นไหมอ่ะใครเคยเห็นบ้าง ถามคนในที่ฟังไลฟ์เนี่ย ใครเคยเห็นบ้าง ใครเคยเห็นหมอพยาบาล น้ำหนักเกิน ใครเคยเห็นเภสัชจ่ายยาให้ตัวเองทาน ใครเคยเห็นพยาบาลหรือหมอมีโรคประจำตัวบ้าง ใครเคยเห็นอ่ะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยป่วยบ้าง เห็นไหม แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้ามันจริงมันต้องจริงกับทุกคน ดังนั้นหมอเฟิร์นเลยย้ำมากๆ ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีหน้าเด็ก อย่าไปศึกษาเลย ไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย หมอเฟิร์นก็เรียนมาใช้น้อยมากๆ ไม่ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับการมีสุขภาพดีเลย สิ่งที่จำเป็นก็คือศึกษาสิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพคุณ เช่นทานอะไรแล้วหน้าเด็กทานอะไรแล้วทำให้สุขภาพดี ทำแต่แบบนี้ดีที่สุด อืม เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าคนเราเนี่ยไม่ได้ทำตามสิ่งที่เรารู้เสมอไปนะ อืม ข้อเนี้ย ข้อนี้ต้องบอกจริงๆว่าไม่ใช่ที่ทุกคนที่จะทำตามสิ่งที่เรารู้ เพราะอะไร ไม่อย่างนั้นคนบนโลกเนี้ยรู้ไหมว่าเหล้าเบียร์ไม่ดี แล้วทำไมยังกิน บุหรี่ไม่ดีทำไมยังสูบ <laughs> ของทอดของมันน้ำหวานที่หวานๆเนี่ยทำไมยังดื่มทำไมยังกิน ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ แต่ในงานวิจัยบอกมาแล้วว่าคนเราจะทำตามสิ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกมากกว่าจิตสำนึก ซึ่งจิตใต้สำนึก แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือคำว่านิสัยนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนให้ตัวเองทำในสิ่งที่ต้องการก็คือเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆของคุณ ซึ่งเดี๋ยวมันมีรายละเอียดยิบย่อยเดี๋ยวหมอเฟิร์นมาสอนให้ไลฟ์หน้าเนาะ ไลฟ์นี้เดี๋ยวสมองบวม <laughs> วันนี้มีโอกาสฟังคุณหมอหลังจากหายไปนาน โอ้ คุณธนิดาจำได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ฟังบ่อยๆละ ไปซุ่มซุ่มทำหนังสือ ซุ่มทำคอร์สมา ก็เดี๋ยวกลับมาละ โอเคเนาะ สรุปสั้นๆสามข้อ ข้อแรกก็คือให้ศึกษา สิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพคุณอย่าไปศึกษาโรคภัยไข้เจ็บ ข้อสองก็คือหาไอดอลวิธีนี้เร็วที่สุดละที่จะทำให้คุณเป็นคนหน้าเด็กและสุขภาพดีเร็วมากๆ ทำตามเลย Copy and Development ก็คือ ทำตามแล้วก็พัฒนาปรับให้เข้ากับตัวคุณเอง ข้อสามก็คือตั้งเป้าให้ใหญ่ ข้อนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่ไม่มีเป้าหมายแน่นอน โอกาสที่สำเร็จก็ยากมากๆ ดังนั้น ถ้าใครชอบที่หมอเฟิร์นสอนในวันนี้ อันนี้เป็นแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของในหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กเองไง ขึ้นให้ก่อน ทั้งหมดเนี่ยที่พูดไปวันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยก็คือเป็น สิบเจ็ด เคล็ดลับชะลอวัยระดับเซลล์เนาะ ใครที่อยากฟังเต็มๆก็สามารถไปฟังได้เฉพาะคนในไลฟ์นี้นะ ให้สามคนละกัน ให้ราคาพิเศษปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามคนแรกที่ลงทะเบียนหมอเฟิร์นให้ราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พูดครั้งเดียวด้วยนะ ไปขอที่ พิมพ์คำว่าหน้าเด็กก็ได้เนาะ เดี๋ยวมีทีมงานส่งรายละเอียดให้ไป หรือว่าจะทักไปถามที่ทีมงานคนสวยก็ได้อ่าใครที่อยากฟังให้ครบ สิบเจ็ด ข้อ ที่บอกทั้งสามข้อวิชาวันนี้ คือหนึ่งข้อหนึ่งเคล็ดลับในนี้เองนะ เป็นแค่หนึ่งเคล็ดลับและเป็นอีกสามเคล็ดลับย่อยในหนึ่งนั้น ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของในหนังสือเลย คุณสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิต ไม่มีลบ ฟังในกลุ่มปิดส่วนตัวเนาะ ถ้าลงทะเบียนแล้วก็จะเชิญเข้าไปเลย ทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ นาที ฟังซ้ำกี่รอบก็ได้ ให้พ่อให้แม่ให้ญาติฟังได้หมดเลยอ่ะ ใครที่ ซี เอฟ สามคนแรกก็จะได้ราคาพิเศษไป วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงขอบคุณที่เข้ามาฟังไลฟ์หมอเฟิร์นนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาฟังย้อนหลังด้วยเนาะ รักทุกคนค่ะ